สวัสดีครับผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ วันนี้อยากจะมาตอบ คำถามเกี่ยวกับการแพทย์สักแป๊บนึงนะครับ หลายๆท่านถามผมคำถามมาตลอดนะครับ มีท่านหนึ่งเนี่ยถามเกี่ยวกับSjogren syndrome คือเป็น autoimmune system disease ที่ ภูมิต้านทานของตัวเองเนี่ยโจมตีร่างกายของตัวเองเลยแต่วันนี้เนี่ย จะตอบคำถามที่ท่านหนึ่งถามผมเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะครับ มีท่านหนึ่งถามผมเนี่ย gastroesophageal reflux กรดไหลย้อนเนี่ย รักษาโดยไม่ต้อง ใช้ยาได้ไหม ได้นะครับ คือช่วงแรกเนี่ย ตอนรักษาเนี่ยควรจะ ลดน้ำหนักนะครับ ให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็อาหารการกินนะครับสำคัญมาก แล้วก็ กรดไหลย้อนคืออะไรกรดไหลย้อนคือ ส่วนมากในตอนเราทานอาหาร มื้อใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็หลังจากเราทานอาหารเราจะรู้สึกเจ็บปวด ปวดแสบปวดร้อนที่ท้องเนี่ย epigastric pain แล้วก็ปวด แสบปวดร้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็หลายๆคนคือว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคหัวใจอยู่ แต่ความจริงไม่ใช่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ แล้วก็ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกรดไหลย้อนเนี่ย <coughs> ก็ที่ท้องเราเนี่ย มันมีหลอดอาหารใช่ไหมครับ หลอดอาหารแล้วก็ ที่ท้องเรากับหลอดอาหารเนี่ยมันมีsphincter หรือ มีหูรูดที่เราเรียกว่า lower esophageal sphincter เนี่ย แล้วก็ส่วนมากที่เราทานอะไรเข้าไปเนี่ย นะครับทานอะไรเข้าไปเข้ามาเนี่ย แล้วก็อาหารจะลงมาแล้วก็ ผ่านหูรูด ของหลอดอาหารด้านล่าง lower esophageal sphincter แล้วก็อาหารเข้ามาในท้องเราแล้วหูรูดก็ปิดใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ มัน automatic มันอยู่ในใต้อำนาจของ autonomic nervous system นะครับ เราไม่ ต้อง
Once again, this is the last and immediate boarding call United Flight 2092 with service into Houston.
สั่งให้มัน ทำใช่ไหม ครับ มันทำ automatic ทันที นะครับ แล้วก็
Passenger David
ตอนกรดไหลย้อนเข้ามาเนี่ยมีอาการอะไรมั่งนะครับ
Molinari Quevedo, party of three,
แบบนั้น
Shield.
อาการของกรดไหลย้อนมีอะไรบ้างนะครับ มีอาการคล้ายๆแบบปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาที่อกอย่างนี้ใช่ไหมครับ หลายๆ คนอย่างที่บอกนะคือตัวเองเป็นโรคหัวใจแต่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ส่วนมากจะรู้สึกขมๆในปาก แล้วก็รู้สึก อาจจะรู้สึกเจ็บคอนะครับ เป็นเพราะกรดเนี่ย มันมีการทำให้คอมีการอักเสบ แล้วก็กรด เข้ามาในปากทำให้เรารู้สึกขมๆใช่ไหมครับ แล้วก็ <coughs> อย่างที่บอกเนี่ยเรามีอาการพวกนี้ยังไง คือส่วนมากเนี่ย อะไรก็ได้นะที่มากดกระเพาะเราเนี่ย กดกระเพาะเราหรือบีบกระเพาะเราเนี่ย จะทำให้เราเกิดกรดไหลย้อนเพราะตอนมีอะไรบีบกระเพาะเราเนี่ย กรด มันก็ไหลขึ้นมาผ่าน lower esophageal sphincter ผ่านให้หูรูดขึ้นมาที่หลอดอาหารของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนไข้นะครับ ถ้าคนไข้เป็นคนอายุ ถ้าคนไข้เป็นคนโตอ้วนหน่อย obesity เนี่ย น้ำหนักเยอะเนี่ย น้ำหนักของเขาหรือว่าไขมันที่อยู่รอบๆช่วงพุงของเขาเนี่ยมันก็จะกดบีบกระเพาะใช่ไหมครับ ตอนบีบกระเพาะเนี่ยก็ทำให้กรดเนี่ยมันไหลผ่านหูรูด lower esophageal sphincter ขึ้นมาที่หลอดอาหารใช่ไหมครับ อันนี้คืออย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออาหารการกินนะครับ เรากินอะไรที่มันเป็นของทอดๆ fried food แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์แล้วก็มิ้นต์ต่างๆ หรือสูบบุหรี่นิโคตินเนี่ยพวกนี้จะทำให้หูรูด lower esophageal sphincter หรือหูรูดท่ออาหารช่วงล่างเนี่ยผ่อนคลายแล้วทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมานะครับ ขึ้นมาที่หลอดอาหารของเรา และทำให้มีอาการต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกคือออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และทำให้น้ำหนักของตัวเองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ตอนน้ำหนักตัวเองอยู่ในเกณฑ์ปกติ น้ำหนักจะไม่ไปบีบลำไส้เราไม่บีบท้องเราไม่ไปบีบ stomach เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งแรกที่ทำอาหารการกินพยายามอย่าทานอาหารทอดๆมาก อย่าทานอะไรที่มันเป็นเปปเปอร์มินต์หรืออย่าทานอะไรที่มันเป็นดูปริมาณคาเฟอีนที่เราทานเลิกสูบบุหรี่นะครับและทานอาหารอย่าทาน big portion ทานอาหารเล็กๆนะครับทานอาหารแบบ portion น้อยๆหน่อยนะครับทานบ่อยๆแต่ทานน้อยๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะถ้าเราทานอาหารเยอะเกินไปเนี่ยปริมาณอาหารเยอะเกินไปเนี่ยมันจะไปมันอาหารนั้นจะไปอยู่ในท้องใช่ไหมครับมันเยอะเกินไปเนี่ยมันจะอาหารหรือกรดเนี่ยมันจะผ่าน lower esophageal sphincter หรือผ่านหูรูดของหลอดอาหารด้านข้างขึ้นมาเข้ามาในหลอดอาหารนะครับ แล้วถ้าเราลดน้ำหนักแล้วเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเนี่ยถ้าเรายังมีอาการอยู่เนี่ยเราอาจจะทานยา over the counter antacid ก็ได้นะครับหรือไม่ไปหาหมอเนี่ยเราจะทานยาในคลาส proton pump inhibitor PPI อย่างเช่น Omeprazole ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะมี complication เราอาจจะมีอะไรที่เราเรียกว่า Barrett's esophagus ก็ได้ นี่อาจจะเป็นมะเร็งได้นะครับ ที่ในท้องของเราเนี่ย <coughs> เนื้อเยื่อในท้องของเราเนี่ย เราเรียกว่า goblet cells นะครับ goblet cells เป็นเซลล์ที่ปล่อยสารปล่อยอะไรต่างๆ ได้ แล้วก็ทนทานน้ำกรดได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลอดอาหารของเราเนี่ยนะครับหลอดอาหาร esophagus ของเราเนี่ยมีเนื้อเยื่ออะไร นักเรียนนักศึกษาแพทย์รู้ไหม stratified squamous epithelium นะครับ stratified squamous epithelium เนี่ยมันไม่ใช่เนื้อเยื่อที่ทนน้ำกรดได้นะครับ แต่ถ้าเรามีกรดไหลย้อนบ่อยๆเนี่ยเนื้อเยื่อที่หลอดอาหารของเราเนี่ย stratified squamous epithelium เนี่ยมันจะกลายเป็น cuboidal Cuboidal cells หรือ goblet cells นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น example ที่เราคิดว่าที่เราเรียกว่า metaplasia นะครับ metaplasia คือเซลล์ที่มันแตกหมู่มันเปลี่ยนรูปร่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเซลล์stratified squamous epithelium ที่หลอดอาหารเนี่ยมันเปลี่ยนรูปร่าง ไปเป็นgoblet cells เนี่ยอันนี้คือ metaplasia มันแตกหมู่ ต่อไปเนี่ยมันจะเป็น dysplasia แล้วต่อไปจะเป็น carcinoma in situ คือเป็นมะเร็งได้นะครับ ก็ จะตอบท่านละกันว่าเนี่ย ถ้าจะรักษากรดไหลย้อนนะครับ อาหารการกินนะครับ อาหารการกินคือพยายามทานอาหาร แบบไม่ big portion ไม่ได้ทานอย่าทานอาหารใหญ่ ๆ ในเวลาเดียวกันให้ทานอาหารมื้อเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์พยายามหลีกเลี่ยงนิโคตินเลิกสูบบุหรี่ ตัดปริมาณของแอลกอฮอล์หน่อยนะครับ แล้วก็อาหารทอดๆอย่าทานนะครับ แล้วก็พยายามออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ให้น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและตอนนอนเนี่ยอาจจะเอาเตียงขึ้นมาหน่อยนะครับ กดจะให้ไม่ไหลขึ้นมานะเอาเตียง ใช้หมอน extra pillow ขึ้นมา แล้วก็ ระหว่าง อาหารเย็นกับเวลานอนเนี่ยให้เว้นหน่อยให้3 ชั่วโมงนะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นเครื่องบิน สวัสดีครับ